ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Vista และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราอีกครั้ง วันนี้เรามีรีวิวที่น่าสนใจเกี่ยวกับรุ่นใหม่ของยานพาหนะเพื่อการท่องเที่ยวแนวทางยั่งยืน นั่นคือ Sustainable Tricycle Camper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถูกออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความประหยัดพลังงาน การใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง Sustainable Tricycle Camper สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง โครงสร้างใช้วัสดุรีไซเคิลและคอมโพสิตที่มีสมบัติป้องกันการกัดกร่อน ใช้เหล็กรีไซเคิลร่วมกับอลูมิเนียมบริสุทธิ์ในจุดรับแรงสำคัญ เสริมความแข็งแรงให้กับส่วนโครงสร้างหลักของรถ ภายนอกมีการใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบบางติดตั้งบนหลังคา เพิ่มการชาร์จแบตเตอรี่ขณะจอดออกแบบให้มีเส้นสายลู่ลมเพื่อลดแรงต้านอากาศ ไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดประหยัดพลังงานและใช้วัสดุรีไซเคิลในรายละเอียดภายนอกบางจุด ภายใน Sustainable Tricycle Camper ออกแบบภายในให้ใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นผ้าทอจากเส้นใยธรรมชาติหนังสังเคราะห์ที่ผ่านกระบวนการย้อยสู่ความคงทน ระบบอากาศภายในควบคุมด้วยระบบท่อระบายอากาศประสิทธิภาพสูง ผสมผสานกับระบบปรับอากาศที่ใช้พลังงานต่ำ พื้นที่ภายในถูกใช้ได้อย่างคุ้มค่า มีเบาะที่สามารถปรับเอนไปเป็นเตียงสำหรับ หนึ่งถึงสอง คน โต๊ะอเนกประสงค์ที่พับเก็บได้ตู้เก็บของซ่อนอหอลายจุดห้องครัวเล็กพร้อมเตาไฟฟ้าอินฟราเรดและอ่างล้างจาน ระบบเก็บน้ำดีและระบบบำบัดน้ำเสียแบบธรรมชาติ เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระในพื้นที่ธรรมชาติ ในด้านสมรรถนะ Sustainable Tricycle Camper รุ่น สองพันยี่สิบหก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงพร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่ออกแบบมาให้ทนทานและรีไซเคิลได้ ประสิทธิภาพสูงช่วยให้รถสามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม และรองรับการชาร์จแบบเร็วเมื่อชาร์จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีตัวรถสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางในต่างจังหวัดหรือถนนสายรอง ระบบกันสะเทือนและช่วงล่างถูกออกแบบให้รองรับการลุยทางที่ไม่เรียบได้อย่างมั่นใจ โช้ครองรับแรงสั่นสะเทือนทั้งแนวตั้งและแนวนอน พวงมาลัยไฟฟ้าให้การควบคุมที่แม่นยำ เบรกดิสทั้ง สาม ล้อพร้อมระบบ เอ บี เอส และ อี บี ดี เพื่อความปลอดภัยในการหยุดรถ หนึ่งในฟีเจอร์ที่โดดเด่นในรุ่นนี้คือระบบออโต้โฮซึ่งช่วยให้รถหยุดนิ่งโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง เมื่อรถหยุดสนิทระบบจะล็อกเบรกไว้และเมื่อผู้ขับแตะคันเร่งเบาๆรถก็จะเคลื่อนตัวไปอย่างนุ่มนวล ฟังก์ชันนี้เหมาะอย่างยิ่งกับการจราจรในเมืองหรือการพักแรมกลางทาง Sustainable Tricycle Camper สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับเช่นกล้องมองหลังระบบเซ็นเซอร์รอบคันระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตภายในรถ เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถใช้งานได้สะดวกแม้ในพื้นที่ห่างไกล ในด้านการตลาดรุ่นนี้มีแผนวางจำหน่ายในภูมิภาคที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยียานยนต์ยั่งยืน เช่นยุโรปออสเตรเลียและหลายประเทศในเอเชียราคาจะถูกตั้งให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับความเป็นเทคโนโลยียานยนต์สีเขียว และมีรุ่นปรับแต่งเพิ่มเติมให้เลือก เช่นเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์ ความจุแบตเตอรี่สูงขึ้นหรือชุดตกแต่งภายในพรีเมียม รุ่นย่อยแต่ละแบบจะแตกต่างกันในเรื่องของความจุแบตเตอรี่ อุปกรณ์ตกแต่งและชนิดของระบบความช่วยเหลือผู้ขับ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเลือกตามงบประมาณและการใช้งาน โดยรวมแล้ว Sustainable Tricycle Camper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือยานยนต์สีเขียวที่ตอบโจทย์การท่องเที่ยวอิสระแบบไม่พึ่งพางานเชื้อเพลิงมากเกินไป พร้อมฟีเจอร์สำคัญอย่างออโต้โฮที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองง่ายขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และต้องการใช้ชีวิตใกล้ธรรมชาติ โดยไม่ละทิ้งความสะดวกสบาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวเชิงการศึกษาเกี่ยวกับ Sustainable Tricycle Camper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กับช่อง Car Vista หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือน